หวังเฮงส่งท้ายปีคอหวยแห่ส่องเลขเด็ดพิธีปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณ เพ่งเลขเด็ดขันน้ำมนต์เอาไปลุ้นส่งท้ายปี สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คอหวยชาวบ้านนะคะ แห่ร่วมพิธี ปลุกเสก ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ลุ้นเลขเด็ดส่องอ่างน้ำมนต์นะคะ ที่วัดพรหมธรรมนิมิตนะคะ ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ ได้มีพิธีพุทธาภิเษก เทวาภิเษก วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา และพิธีเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกาองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานภายในวัดเพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรและก็เป็นที่พึ่งทางใจ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นประธาน จุดเทียนชัยนำฤกษ์ แล้วก็มี พระธรรมสุธีเจ้าอาวาสวัดหัวลำโพง พระอาจารย์ธรรมทีโป พระอาจารย์สุรพจน์ สัทธาธิโก บ้านวังเมือง จังหวัดพังงา พร้อมด้วยพระครู อาทรวิริยานุวัตร รองเจ้าอาวาสวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสาคร และพระเจจิ อาจารย์หลายรายนะคะ นั่งร่วมปกอธิษฐานจิต พุทธาภิเษก เทวาภิเษก วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา โดยมีประชาชนและผู้ที่มีความศรัทธาต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณมาร่วมงาน เป็นจำนวนมากนะคะ และก็บรรดาคอหวยนักเสี่ยงโชค ต่างมีความหวังส่งท้ายปี แห่ส่องเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนที่พระครูประหลัดบุญธรรม อภิปุญโญเจ้าอาวาสวัดธรรม นิมิตนะคะ เจ้าคณะตำบล ด่านทับตะโก จังหวัดราชบุรีเป็นคนจรดพิธีทำน้ำพระพุทธมนต์เพื่อใช้สำหรับประพรมน้ำมนต์วัตถุมงคล หลังจากเสร็จพิธีพุทธาภิเษก เทวาภิเษก โดยบางคนนะคะนำโทรศัพท์ที่ เอามาด้วยนะคะ มาถ่ายภาพเพื่อ เอาไปลุ้นนะคะ บางคนก็เข้ามาส่องแล้วก็ตีเลขเด็ดนะคะ นี่เลยนะคะ ขันน้ำมนต์นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ บางคนเห็นเป็นหกสี่ว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และแต่การจะมองของแต่ละท่านนะคะ จินตนาการของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะในการปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณโนในครั้งนี้นะคะ มีผู้ไปร่วมงานอย่างมากนะคะและก็สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะเกิดอาการคล้ายองค์ประทับร่างนะคะทำท่าทางคล้ายองค์ท้าวเวสสุวรรณยืนอยู่ด้านข้างแล้วก็ส่งเสียงหัวเราะกึกก้องคล้ายกับเสียงยักษ์นะคะในขณะที่พระครูอาทรวิทยานุวัตรรองเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะกำลังประกอบพิธีเบิกเนตรแล้วก็เจิมองค์ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกาองค์ใหญ่ขนาด สูง สองจุดหก เมตรนะคะเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และก็ความขลังนะคะและเป็นพิธี มงคลต่อผู้ที่มากราบไหว้สักการะบูชานะคะ ซึ่งชาวบ้านผู้ที่เดินทางมาร่วมพิธี พร้อมทั้งนำเครื่องสักการะบูชามาถวายแล้วก็นำมังกรสิงโตมาเชิดถวายเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่มีความศรัทธาต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่เลยนะคะไม่ใช่คนเดียวนะคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายคนเลยนะคะชาวบ้านนี่ฮือฮาเลยนะคะ นี่คือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ปลุกเสกองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะแล้วก็ได้เลขเด็ดกลับไปลุ้นส่งท้ายปีนะคะก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะถ้าท่านผู้ชมมีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆแปลกๆแบบนี้ส่งมาได้ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆให้ท่านชมทุกวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ